เก่งมันมันมือเก่งมันมันมือเก่งมือเก่งมือเก่ง
มันจะเหนื่อยไปไหมเนี่ยสามนาทีเลยนะ
สวัสดีครับ พี่ทุกคนรู้จักคอหมูเด้งไหมครับเพราะคอหมูเด้งจะเป็น มันมันมันมือเก่งมัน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 มือเก่ง มัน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 มือเก่งมือเก่งมือเก่งมัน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 มือเก่งมือเก่งมือเก่งมันมันมันมือเก่ง มือเก่งมันมันมันมือเก่ง
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยมากๆเลยครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนยังไงบ้างรีวิวให้แม่ฟังหน่อยได้ไหม
สนุกมากๆครับ วันนี้เรียนวิชาพีมาสเตอร์ให้ free time
แล้วยังไงต่อครับมีอะไรบ้าง
เพราะสัปดาห์ก่อนๆมาสเตอร์สอบ มาสเตอร์เลยบอกว่าคาบหน้าวันพฤหัสหน้า จะให้เล่นทั้งคาบ
หรอเพราะอะไรทำไมถึงให้เล่นนะครับ
ใกล้จะสอบแล้วครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้ก็งดเล่นเกมมาสิ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
งดเล่นเกมดีกว่ามั้ง
ไม่เอา
อ้าว
แล้ววันนี้นะครับ หนูเดินไปแล้วมากกว่าหนึ่งก้าวครับ หายใจไปแล้วเกินสิบรอบครับ วันนี้หนูพูดไปแล้วมากกว่าหนึ่งรอบครับ อีกอย่าง หนูกระพริบตาแล้วไปมากกว่าร้อยรอบครับ มันเป็นอะไรที่อลังการมาก อีกอย่างวันนี้นะครับ หนูวิ่งไป มากกว่าหนึ่งก้าวครับ
อืม
หนูกินข้าวมากกว่าหนึ่งเม็ดครับ
อืมอันนี้เป็นการวิเคราะห์วิชาอะไรลูก
วิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดครับ เพราะหนึ่งมันรวมกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดครับ เข้าใจไหมครับยังยังไม่จำเลย
มันถูกหรือเปล่าลูก
หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งสองอีสองบวกสองได้สอง สามบวกสามได้แปดสี่บวกสี่ได้หก
พี่เอาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นคลิปออกไปเดี๋ยวน้องๆเขาเข้าใจผิดลูก
วันนี้เราจะมาสอนบวกหนึ่งกันนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่
เอา
สองบวกสองได้สอง
ไม่ใช่ทุกคน
สามบวกสามได้แปด
อันนี้เป็นการ
สี่บวกสี่ได้หก
อันนี้เพื่อความบันเทิงนะคะอันนี้บวกไม่ถูกนะคะทุกคน
หกบวกหกได้สิบสี่เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบห้า
พออุ้ยไม่เอาไม่เอาทีพีเดี๋ยวคลิปนี้ดูย้อนหลังเผื่อน้องๆเขามาดูทำไงอ่ะ เดี๋ยวเขาเข้าใจว่า
เป็นความรู้ใหม่ๆ
แล้วว่าอ๋อต้องบอกพี่ที่บอกว่าเมื่อกี้บวกผิดทั้งหมดเลยนะครับอย่าไปจำนะ
เมื่อกี้พี่พี่วันนี้พี่บวกผิด <laughs> บวกถูกทุกข้อเลยนะครับ น้องๆอย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะคะ
อ้าวทำแบบนี้ไม่ได้ เฉลยเฉลย
<laughs> ล้อเล่นครับ เมื่อกี้หนู คิดมั่ว อย่าไปหาทำตามกันนะคะ เดี๋ยวสอบได้ศูนย์คะแนนนะครับ
เออ ใช่เราต้องเฉลยด้วยทำเราทำคลิปทำอะไรได้แต่ต้องบอกเราต้องเฉลยด้วยว่าไหนมันถูกหรือไม่ถูก
น้องๆอย่าไปทำตามนะครับ ระวังได้เกรดศูนย์นะครับ
โอเคเอามีอะไรอยากจะฝากคลิปนี้บ้างเวลาเลิกเรียนแล้วเขาปลดปล่อยกันแบบนี้เหรอลูก
ฝากให้น้องๆอนุบาลหนึ่งครับ
ทำไมอ่ะ
ให้มาดูคลิปหนึ่งบวกหนึ่งครับ
เออเราทำเพื่ออะไรเพื่อความบันเทิง
จะได้เป็นความรู้ใหม่ๆของน้องๆเพื่อ
เพื่อความบันเทิงปลดปล่อยสนุกสนาน
ใช่
อย่างนี้เหรออ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะ
ไม่ไป
อ่ะปิดคลิป
ฝากกดไลค์กดชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ฮิปโปแคร์ด้วยนะครับผมชื่อหมูเด้ง สวัสดีครับ